หลังจากที่ผมได้โพสต์ออกไปว่ามีคนในวงในของรัฐบาลเนี่ยนะ ได้โทรมาตักเตือนเขาไม่ได้โทรมาขู่นะเขาโทรมาตักเตือน ว่า คุณทอมต้องระวังนะครับในการพูดแล้วออก Facebook Live ของคุณทอมเนี่ย นะครับเพราะตอนนี้เขาใช้คำนี้เลยนะ คุณทอม มีหลายคนในรัฐบาล คิดว่าคุณทอมเป็นภัยใช่ไหมเป็น threat ที่คือภัยใช่ไหมปุ้ย ให้กับเขา ผมก็ค่อนข้างตกใจนะเพราะผมไม่เคยคิดผมเป็นภัยให้ใครนะ ผมก็บอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกผมตัวเล็กๆนะผมไม่ได้ ใช้คำหยาบคายผมไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไรใครนะ ผมก็เพียงพยายามที่จะชี้ความจริงนะให้ความแนะนำให้ข้อมูล ที่ผมคิดว่าผมให้ได้ดีที่สุดนะครับผมก็พูดตลอดเวลาเลยว่า เวลาฟังอะไรผมเนี่ยให้ใช้การพิจารณาของตัวเองนะครับว่าผมพูดถูกหรือพูดผิดผมไม่ได้มา ซ้ายขวากับใคร ผมไม่ได้ทำเงินจากการที่ผมทำไลฟ์เลย หลายคนก็ถามว่าทำไมคุณทอมไม่ทำ YouTube Channel เลย ทำไมคุณทอมไม่ทำอย่างนี้เพื่อจะได้ตังค์เพราะผมไม่ทำนะผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วผมก็ดีใจว่ามีหลายคนที่เอาคลิปของผมเนี่ยไปลงนะ แล้วก็เขาเองทำเงินจาก ความคิดเห็นของผมได้ ผมสนับสนุนนะใครอยากทำเงินจากผมเนี่ยผมเห็นด้วยเลย สำหรับคนที่เขาติดต่อมาเนี่ยผม appreciate เขานะอย่าเข้าใจผมผิดนะครับผม appreciate นะเราเป็นคนที่ เมื่อใครตักเตือนนะ เราก็ต้องมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาไม่ได้ตักเตือนเราเพราะว่าเขาเกลียดเราหรอกเขาตักเตือนเราเพราะเขาเป็นห่วงเรา สิ่งหนึ่งที่เขากล่าวขึ้นมาคือว่าคุณทอมต้องระวังนะ ตอนนี้รัฐบาลเนี้ยหรือผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยเขารบกวนชีวิตคุณทอมได้เยอะมากนะเขาไม่ได้ขู่ว่าจะฆ่าหรือจะเก็บคุณทอมหรอก แต่มันอาจจะมากระทบธุรกิจคุณทอมได้ นะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมก็เลยมานั่งทบทวนนะว่า ผมเป็นคนที่โชคดีนะ ผมไม่มีธุรกิจอะไรเลย ที่เกี่ยวข้องหรือจำเป็นที่ต้อง ยุ่งกับ ข้าราชการเลยผมเป็นคนที่ไม่รับสัมปทานผมไม่ได้อะไรธุรกิจผมส่วนมากอยู่ที่อเมริกา นะครับ จริงๆแล้วพอผมมานั่งทบทวนสิ่งที่เขาพูดนะ ก็ภูมิใจอย่างว่าผมนี่เป็นคนที่คงประสบความสำเร็จ อย่างหนึ่งนะ ในการที่ผมไม่ต้อง ง้อ พึ่งพาหรือเป็นห่วงเป็นใยเลยว่า รัฐบาลนี้จะมีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ผมหรือเปล่า หลายคนก็ทราบนะครับผมเป็นเพื่อนกับระดับรัฐมนตรี ในรัฐบาลเนี่ยเยอะผมก็มีสสเป็นเพื่อนเยอะ นะ ก็คงจะได้เห็นชัดเจนแล้วนะว่าผมเป็นเพื่อน ด้วยความบริสุทธิ์ใจกับคนพวกนี้ ผมไม่ได้เป็นเพื่อนเพราะผมอยากได้ผลประโยชน์นะ ผมเลยบางทีก็อาจจะพูดอะไรออกมาที่อาจจะกระทบ รัฐบาลในทิศทางที่เขาอาจจะมองไม่ดีแต่ไม่เคยมีเจตนาเลยนะจริงๆ ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ชี้ความจริงให้เห็นนะอย่างตอนที่ผมไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาเนี่ยจะจำกันได้ใช่ไหมครับผมก็เพียงชี้ให้เห็นกันนะว่า อเมริกาเขาฉีดให้ฟรีใครอยากมาก็มาเลยเป็นนโยบายของเขาที่สนับสนุน ให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีนประเทศชาติเขาก็จะได้ฟื้นอย่างเร็ว นะผมก็โดนคนในกระทรวงสาธารณสุขด่าอัดผมเต็มที่ นะ แล้วเป็นไงครับหมอแต่ละคนที่ออกมาด่าหรืออัดผมแล้วผมก็ชี้ให้เห็นว่าหมอพวกนี้มีปัญหานะ คือข้อมูลไม่ค่อยดีเป็นกบในกะลา แล้วเป็นไงครับ ท่านประยุทธ์ ผมพูดที่ผมพูดนี่เป็นจริงแล้วไหมครับ เพราะตอนนี้หมอแต่ละคนนะจะเป็นหมอที่ดูแลเรื่อง CDC ของเรา หรือหมอผู้ใหญ่ของเราที่มาจากจุฬา นะครับคนพวกนี้ตอนนี้ก็ออกมาให้ข่าวเนี่ยจนประชาชนเริ่ม เวียนหัวไปหมดแล้วอ่ะ ฮะ คนหนึ่งก็ออกมาพูดคล้ายๆกับว่า Sinovac ดีไม่พอแล้วนะเลยต้องฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็ม2 <coughs> โดยจริงๆแล้วเนี่ย การพูดเงี้ยก็ผิด Sinovac ไม่ได้เลวผม defend รัฐบาลนะเรื่องเนี้ย แต่หมอของ ท่านเองอ่ะหมอที่ท่านฟังเองเนี่ย ดันออกมาให้ความคิดเห็นกับประชาชนว่า Sinovac ดีไม่พอเลยต้องฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็ม2พอมาพูดตลอดว่าไม่มี วัคซีนที่เลวหรอกมีแต่วัคซีนที่คุณไม่ได้ฉีด นะครับแต่ดูซินี่คือที่ปรึกษาของท่านนายกแล้วคนที่เคยมีปัญหากับผมนะตอนที่ผมไปอยู่อเมริกา ใช่ไหมครับ อีกหมอหนึ่งนะครับอยู่ดีก็มาบอกว่า มนุษย์ร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่รู้หรอกว่าฉีดยาอะไรเข้าไปแล้วโอ้โห ผมฟังแล้วผมอึ้งเลย ท่านหมอครับ ร่างกายเรารู้ครับว่าเราฉีดอะไรเข้าไปงั้น ไม่ฉีดน้ำเกลือกันให้หมดเลยครับหรือฉีดยาพิษเข้าไปเลยอ่ะ ผมก็ติตลอดว่า ระหว่างหมอในข้าราชการที่ไม่เคยออกมาเจอโลกจริงเลย กับหมอ ที่เขาอยู่บนภาคสนามหมอศิริราชหมอรามาที่เขาต้องเจอคนไข้ทุกวันเนี่ย ท่านนายกตอนนี้ไปฟังนะหมอข้าราชการ ที่ผมบอกให้ฟังเลยนะ แย่มากนะครับ ผมก็จะตินะเรื่อง ข้าราชการไทยนะผมก็พูดตลอดว่าปัญหาของโควิดเนี่ยมันก็ชัดเจน มันไม่ใช่เป็นเพราะนายก หรือคุณอนุทินคนเดียวหรอกมันเป็นเพราะระบบมันเป็นเพราะระบบ เราต้องรับกันสักทีว่าระบบข้าราชการไทยเนี่ยมันห่วยแตกจริงๆนะมันปฏิรูปไม่ได้สักที นะครับจะไปซื้อยาเนี่ยก็ซื้อก่อนไม่ได้แล้วก็พอผมพูดขึ้นมาคนก็บอกว่าผมต่อว่าข้าราชการผมไม่ได้ต่อว่า ผมเพียงถามอย่างเดียวว่าคุณเปลี่ยน mindset กันหน่อยไม่ได้เหรอ วันนี้เราอยู่ในสงครามอะ แล้วคนตายทุกวันอะลองวาดภาพดูสิครับถ้าเราส่งทหารเรานะไปรบที่โซมาเลียไปรบที่ลิเบีย ไปรบที่อิรักไปรบที่อัฟกานิสถาน นะครับแล้วข่าวกลับมาทุกวันว่าทหารเราตายกันวันละ90คน70คน80คนบาดเจ็บกันเป็นพันเนี่ย ประเทศไทยจะคิดยังไง นะประเทศไทยเราจะคิดยังไง วันนี้ทหารเราตายครับทหารก็คือบุคคลนั่นเอง นะครับแล้วคนที่เขาตั้งนโยบายการรบเนี่ยเขายอมให้ คนไทยเนี่ยนะครับตายในสงครามเนี่ยวันละ90อ่ะ ติดกันเดือนละ 3-4 แสนอ่ะบาดเจ็บนะ ผมก็เพียงพูดแค่นี้ว่าท่านนายกต้องเปลี่ยนระบบข้าราชการ เพื่อจะทำให้ทำงานมันดีขึ้นเยอะไม่จริงคุณทอมท่านนายกมีอำนาจเบ็ดเสร็จผมก็พูดตลอดเวลา ไม่ใช่ เพราะถึงท่านนายกจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาก็รู้ในใจว่าวันหนึ่งเขาจะไม่อยู่ตำแหน่งนายกแล้ว แล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมาเช็คบิลเขาได้10 ปี เนี่ยครับมันเป็นปัญหาที่มันเป็นลูปมันเลยทำอะไรกันไม่ได้สักทีไง เนี่ยองค์การเภสัชอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็จะมาฟ้องหมอบุญ ตัดสินใจฟ้องหมอบุญ ที่หมอบุญออกมาบอกว่า เขาสั่งยาไม่ได้สักทีเพราะสัญญาจากองค์การเภสัชไม่เสร็จ ก็มีคนไปบอกไม่จริงแต่ก็แปลกดีนะ พอหมอบุญ ออกมาบอกว่า องค์การเภสัชยังทำสัญญาไม่เสร็จสักทีเนี่ยรุ่งเช้าเนี่ยองค์การเภสัชส่ง อะไรนะ ซื้อยาสำหรับ เอกชนด้วย ในตอนนี้นะครับโดยที่ ผมไม่เข้าใจ แต่นอกจากนั้นองค์การเภสัชหนึ่งอยากมาเป็นตัวกลางนะอยากมามีบทบาทรับรองนะโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเลยนะเพราะไม่เห็นยาบริษัทอื่นเขาต้องมี องค์การเภสัชมาเป็นตัวกลางเลยแต่เมื่อคุณอยากเป็นนะครับ แล้วพอคุณรับภาระอันนี้ไปแต่ตอนนี้คุณกำลังจะมาฟ้องนะบุคคลไทยคนหนึ่ง ที่เขามาชี้ให้คนไทยคนอื่นเห็นว่ามันมีปัญหากับระบบอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย ผมไม่ได้บอกผมเข้าข้างหรือไม่เข้าข้างหมอบุญนะ ผมเพียง จับจุดไม่ถูกแค่นั้นเนี่ย ว่า ฟ้องหมอบุญเรื่องอะไร ทำให้ องค์การเภสัชดูไม่ดีหมิ่นประมาท ไอ้คำนี้ว่าหมิ่นประมาทเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นกฎหมายที่มีเอาไว้เนี่ยเพื่อป้องกันความ ผิดนะ เพราะเวลาคนเขาพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยถึงนี่กฎหมายนะครับกฎหมายหมิ่นนะถ้าผมพูดผิดช่วยกรุณาเช็คนะกฎหมายหมิ่นหมายคือว่า ถึงคุณจะพูดความจริงนะคนนั้นผิดจริงนะอาทิคนนี้โกงคนนั้นคนนี้คนนี้นะแต่เขามีสิทธิ์ฟ้องคุณแล้วผมมีทนายคนนึงที่บอกผมเลยว่าคุณทอมไม่รู้เลยครับเมืองไทยเนี่ยยิ่งพูดความจริงยิ่งโดนเพราะผมก็โดนเรื่องหมิ่นเองนะครับก็มี ผู้ใหญ่คนหนึ่งนะคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยก็ฟ้องผมเรื่องหมิ่นอยู่ผมก็มึนๆนะเพราะผมจะรับคุณสนธิเป็นคนที่ผมนับถือ แล้วผมให้โอกาสผมอยู่ในเมืองไทยผมไปเพียงไปพูดอะไรที่อาจจะขัดหูเขา แต่ผมก็หวังว่าเรื่องนี้ผมจะเคลียร์กับท่านได้นะเมื่อถึงเวลาแล้วนะเพราะผมไม่เคยมีเจตนาที่จะหมิ่นท่านเลย แต่ทนายผมก็บอกเลยว่าเฮ้ยคุณทอม เมืองไทยเป็นประเทศที่แปลกที่สุด ยิ่งพูดความจริง ยิ่งมีปัญหาเพราะมีกฎหมายที่เรียกว่าหมิ่นประมาทเนี่ย องค์การเภสัชฟ้องหมอบุญว่าหมิ่นประมาท ผมไม่เข้าใจหมิ่นตรงไหนก็ถ้าคุณคิดว่าเขาพูดผิดก็ออกมาอธิบายสิ ออกมาอธิบายสิ ออกมาชี้แจ้งความจริงสิ ไม่ใช่ไปแอบ ภายใต้หลังกฎหมาย ที่ป้องกันให้คนคนใดคนหนึ่งโกหกได้ ผมไม่เข้าใจตรงนี้เลย เรามีกฎหมายที่บอกว่าคนที่โกหกเนี่ย หรือคนที่ทำผิดพลาดเนี่ยรอดได้ แปลกดีไหม เอาใหม่นะผมไม่รู้ว่าหมอบุญพูดจริงหรือไม่จริงผมไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แต่ผมสนับสนุนสิ่งที่หมอบุญพูด ก็คือว่าทำไมต้องมีองค์การกลางมาเป็นตัวกลางระหว่างการซื้อยาให้เอกชนด้วย แล้วเมื่อท่านพูดไปแล้วเนี่ยท่านก็พูดออกไป องค์การเภสัชจริงๆแล้วเป็นองค์การที่ประชาชนผมเชื่อหมอบุญในจ่ายภาษีนะแล้วภาษีนั้นก็ไปช่วยจ้าง นะ ผู้อำนวยการของ องค์การเภสัชนะ แต่ตอนนี้องค์การเภสัชกลับมาฟ้องหมอบุญผมมึนมาก หรือคุณรอยเลยรอยหรือรอยปุ้ย
อาจารย์ลอย
อาจารย์รอยจากแคนาดาเนี่ยนะเขาทำวิดีโอขึ้นมาผมก็ได้ดูนะ ที่เขาบอกว่าทำไมรัฐต้องคิดภาษีนู่นภาษีนี่อะไรเงี้ยเขาก็โดนฟ้องอะไรกันนะ ถ้าคุณไม่ผิดจริงเนี่ย ถ้าพวกนี้เขาพูดผิดจริงนะ คุณก็เพียงออกมาอธิบายไม่ได้เหรอ ส่วนมากคนที่ฟ้องอย่างเงี้ยก็แปลว่าอะไร คนไทยจะมองว่าส่วนมากคุณน่ะผิด คุณเลยต้องใช้ไอ้กฎหมายเนี่ย มากลบความผิดของคุณ มึนมากประเทศไทย ยิ่งพูดความจริงยิ่งโดน ยิ่งพูดความจริงยิ่งโดนเข้าคุกโดนฟ้อง โดนนู้นโดนนี้แต่พวกที่โกหกทั้งหลายเนี่ยนะ โกหกทั้งหลายเนี่ย ได้ดีกันหมด ได้ดีกันหมด ผมค้าแป้ง ผมไม่เคยติดคุกอยู่ที่ออสเตรเลีย ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยเป็นเลขาพรรค ผมไม่รู้จักเขานะผมเพียงพูด example ให้ฟัง ว่าแปลกดีไหม ตกลงมันเป็นยังไงครับประเทศเนี่ย เป็นไงนะ หมอบุญก็เรื่องหนึ่งอาจารย์ลอยก็เรื่องหนึ่งผมไม่รู้จักอาจารย์ลอยนะผมก็อยู่ในวงการกัญชาก็สัมผัสกับเขามาทีละน้อยแต่พอเรื่องอาจารย์ลอยเนี่ยเขาก็พยายามอธิบายชัดเจนนะว่าทำไมรัฐต้องคิดภาษีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมเห็นด้วยนะ ถ้าจะนำยาเข้ามาแล้วเนี่ยรัฐบาลควรจะได้เงินจากการนำภาษีเข้ามาเหรอ แล้วถ้ารัฐบาลบอกไม่จริงไม่จริงก็บอกสิว่ารัฐบาลจะไม่คิดแวตจะไม่คิดนู่นจะไม่คิดนี่ ผมอยากฝากพวกที่มีอำนาจนะครับ ปิดปากคนเนี่ยปิดปากคนเนี่ย นะครับมันไม่ work แล้ว เดี๋ยวนี้คนเขาฉลาด คนเขาฉลาด นะครับแล้วผมพูดจากใจเลยนะครับ คนเดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวแล้ว เขาไม่กลัวแล้ว เอาแน่นอนก็จะมีอีกหลายคนที่กลัวนะแล้วคนไทยส่วนมากนิสัยคืออะไรอย่างคนก็เตือนผมพี่ชายผมเองเนี่ยอาจารย์ธเนศเนี่ยบอกเลยว่าทอม นะมีพวกที่กล้าหาญเยอะนะ จะเป็นมาร์ตินลูเทอร์คิงกันทิ ลิงคอนอะไรพวกเนี้ยนะสุดท้ายแล้วโดนยิงตายหมดนะ ถ้ามันต้องมาถึงขั้นนั้นกันจริงๆนะครับก็ให้มันรู้กันไปว่าเราอยู่ในประเทศ ที่คนที่เขามีบริสุทธิ์ใจที่อยากช่วยประเทศชาติเนี่ย ที่เขาอยากพูดความจริงเนี่ยที่เขาอยากชี้ให้เห็นว่าการทำมันไม่ work เนี่ย แล้วเขาต้องมาถูกยิงตายกันเลยเนี่ย ว้าว คือผมเคยมีครั้งหนึ่ง <coughs> ผมเคยกลับมาทำงานตอนนั้นทำงานนางงามจักรวาล นะก็มีเรื่องเกิดขึ้นมานะ ผมก็บอกผมโดนขู่ครับ ตอนนั้นเจ้านายผมคือคุณชาติเชื้อกาญสูตรนะเพราะตอนนั้นคนมันแย่งปุ๋ยกันซะจน นะถ้าผมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็จะขู่นู่นขู่นี่ผมก็เลยไปหาท่านชาติเชื้อกาญสูตรตอนนั้นเจ้าของช่อง7นะ ท่านชาติเชื้อบอกทอมไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องขู่เนี่ยเขาเปิดเก๊กของเขาให้ดูนะมีจดหมายขู่เขาเนี่ยเป็นร้อยๆฉบับเลยนะ เขาบอกคนที่ขู่คนเนี่ยคือคนที่ขี้ขลาด คนที่ขู่คนเนี่ยคือคนที่ขี้ขลาด งั้นกฎหมายที่เรามีกันวันนี้มันไว้ป้องกันคนขี้ขลาด มันไว้ป้องกันคนขี้ขลาด คนที่ไม่กล้าเจอความจริงเผชิญความจริงหรืออธิบาย ผมผิดผมยอมรับ วันนั้นก็มีคนติงขึ้นมาเรื่องที่ผมบอกว่า เก็บไฟเซอร์ต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ผมก็ไปเช็คข้อมูลมาแล้วก็นะเขาพูดถูกนะ แต่ผมก็บอกอธิบายให้ฟังว่าจะเก็บอุณหภูมิอะไรก็ได้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังอยู่ดี คนที่มีดีจริงเนี่ยเขารับฟัง พระเจ้าให้หูมาสองข้างเพื่อฟัง พระเจ้าให้สมองมาเพื่อพิจารณาว่าสิ่งที่เราฟังเนี่ยมันถูกหรือผิด แล้วพระเจ้าก็ให้ปากเรามาเพื่อจะมาพูดให้ประชาชนฟัง ให้แสดงความคิดเห็นมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น ผมไม่ได้บอกว่า ไม่ได้มีคนที่ให้ ข้อมูล นะที่จะถูกไปหมดนะ หรือมีการที่ให้ข้อมูลแล้วไม่อยากทำร้ายหรืออะไรการคน ผมเข้าใจ แต่คนเราเนี่ยมันเถียงกันได้ไง dialogue มันเถียงกันได้มันคุยกันได้แต่ไม่ใช่พอเราได้ยินอะไรแล้วขัดหูปุ๊บเนี่ยฟ้องเลย ผมไม่รู้ครับว่าหมอบุญถูกหรือคุณรอยผิดหรือคุณรอยถูกหรือหมอบุญผิดผมไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียว องค์การเภสัชหรือรัฐเนี่ย ผิด ในการที่ใช้กฎหมายป้องกันความขี้ขลาดเนี่ยความโกหกเนี่ย มาโจมตีประชาชนอันนี้ผิดครับ ข้าราชการทุกคนต้องหยุดลืมสักทีวันนี้คุณได้รับเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่เคยถูกตัดเงินเดือนเลยนะ นักการเมืองสสทุกคนยังรับเงินเดือนทุกวันทุกเต็มทุกบาทเงินเดือนพวกนี้มาจากพวกเราครับมาจากผมวันนี้ผมไปซื้อเซเว่นมานะเพราะผมต้องซื้อน้ำมาเลี้ยงพนักงาน ผมจ่าย VAT นะ 7% ถูกต้องไหม 7% ใช่ไหม 7% นั่นน่ะไปช่วยจ่ายเงินเดือนให้พวกคุณนะถ้าผมไม่ใช้จ่ายเงินเนี่ย พวกคุณไม่มีตังค์ใช้นะครับผมจ่ายภาษีนะ งั้นช่วยกรุณานะก่อนที่จะรังแกประชาชนด้วยกฎหมายคนขี้ขลาดเนี่ย พิจารณาดูดีหน่อย ว่าถ้าคุณถูกจริงเนี่ย คุณออกมา defend ได้ไหม ไม่ใช่ใช้กฎหมายขี้ขลาดป้องกันตัวเอง สำหรับเรื่องวัคซีนหรือเรื่องไวรัสตอนนี้นะครับ ผมก็ยังแนะนำยืนยันนะ ผมจะไม่เหมือนหมอ กระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ออกมาพูดอะไรแล้วคนมึนหมดนะ จับเลขกันให้ถูกครับ Sinovac ซีโนฟาร์มแน่นอนอาจจะไม่ดี ในการที่ป้องกันการที่คุณจะติดจากโควิดเท่ากับไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา แต่วันนี้เมื่อเราไม่มี ให้ชัดเจน ทุก รายงาน WHO CDC เขาบอกการฉีดวัคซีนเนี่ย จะประสิทธิภาพต่ำในการช่วยติดเนี่ย น้อยกว่าคนอื่นเนี่ยแต่ประสิทธิภาพในการที่จะช่วยคุณไม่บาดเจ็บสาหัส หรือต้องตายขึ้นมาเนี่ย มันเพิ่มขึ้นอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ เรายังแนะนำอยู่ดี mix vaccine ได้ ถ้าคุณฉีด Sinovac ไปแล้วตอนนี้นะครับ ถึงเวลาแล้วคุณก็ไปฉีดยาอีกยี่ห้อหนึ่งได้เมื่อมันมีแต่ถ้าคุณจะไปรออย่างเดียวแล้วไม่ฉีดเลยเนี่ยมันอันตรายสำหรับคุณมันอันตรายสำหรับผม ผมฉีด Sinovac 2เข็มไฟเซอร์2เข็มผมไม่มีปัญหาเลย งั้น mix ยาได้จริงๆแล้วที่คุณหมอโอภาสพูดออกมาว่าให้ mix Sinovac กับแอสตราเซเนกาเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่เลวร้ายหรอกแต่มันคือวิธีที่เขาพูด มันเป็นวิธีที่เขาพูดวิธีเขาอธิบายให้ประชาชนฟัง มันเลยทำให้ดูว่า Sinovac เนี่ยเลวร้ายไปเลยไม่จริงครับ ไม่จริงครับ mix ยาได้ผมเป็น คนที่ mix ยามาแล้วปุ้ยก็ mix ยามาแล้วจอห์นสันแอนด์จอห์นสันกับ ไฟเซอร์นะครับงั้นอันนี้ให้สบายใจนะมีอะไรฉีดกันไปก่อนเชื่อผม ถ้าไม่เชื่อผมดูจากเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ผมนับถือและผมเป็นคนที่เป็นห่วงเขามากนะตอนนี้คือพี่ณวัฒน์ พี่ณวัฒน์เนี่ยบอกตลอดเวลาว่าไม่มีทางที่เขาจะฉีดยาวูหันเลยหรือจีนเลย แล้วเป็นไงครับ เขาก็ติดขึ้นมาโดยที่เขาฉีด Sinovac เขาจะติดก็ได้นะ แต่ความรุนแรงหลังจากติดแล้วเนี่ย อันนี้ชัดเจน ถ้าพี่ณวัฒน์ตอนนั้นไม่ดื้อและฉีด Sinovac ก่อนนะ วันนี้ถ้าเขาติดโควิดขึ้นมาเนี่ย ความรุนแรงที่ต้องถึงห้อง ICU เนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้นะแล้วโอกาสที่ไม่ถึงก็จะสูงมากอันนี้จับจุดได้ถูกนะครับไม่ได้หมายความว่าถ้าพี่ณวัฒน์วันนั้นตัดสินใจฉีด Sinovac จะไม่ติด แต่อย่างน้อยถ้าติดขึ้นมาหลังจากฉีดซิโนแวคแล้วเนี่ยวันนี้พี่ณวัฒน์อาจจะไม่ถึงขนาด ICU งั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจนะครับมีจิตใจที่ดี นะให้กับคุณณวัฒน์หวังว่าเขาหายแล้วก็ส่งจิตใจที่ดีให้กับคนอีกเป็น หมื่นๆคนแล้วนะตอนนี้ที่ติดโควิดเราดูแลกันได้ครับ สำหรับคนที่ตายคนที่เสียชีวิตไป ขอให้คนที่คุณรัก ไปได้ดีสู่สวรรค์ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมอยากจบตรงนี้นะเพราะผมก็พูดความจริงมาตลอดแล้วสุดท้ายเราก็ดีใจนะที่รัฐบาลเนี่ย เคยถ้าเขาฟังผมนะ มา 4 5 6 อาทิตย์ที่แล้วนะ วันนี้เตียงอาจจะว่างพอก็ได้ผมพูดมานานแค่ไหนแล้วครับคนที่เป็นแฟนคลับผม ที่มาบอกให้คนที่ติดโควิดเนี่ย ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลทุกคนให้โฮมสเตย์ได้ เพียงให้รัฐบาลอธิบายให้ชัดเจนว่าต้องทำยังไง แล้วเป็นไงครับ มาทำหลังจากเตียงไม่พอแล้ว คือหลายอย่างที่ผมพูดหรือผมแนะนำเนี่ยผมไม่ได้พูดหรือแนะนำเพื่อให้รัฐบาลดูไม่ดีนะ ผมพูดและแนะนำเพื่อหวังว่ารัฐบาลจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คืออะไรครับ ไม่ใช่รัฐบาลมานั่งคิดว่าประชาชนคือศัตรูของรัฐบาลเราไม่ใช่ศัตรูของรัฐบาลครับ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับรัฐบาลเป็นศัตรูของประชาชนแล้วอันนี้รับกันไม่ได้ อย่าลืมนะครับท่านนายกท่านเป็นทหารนะครับท่านคิดแค่นี้ ถ้าวันนี้เราต้องรบกับพม่าลาวประเทศอะไรก็ได้เนี่ย แล้วลูกทหารของท่านเนี่ยตายกันวันละ90คนวันละ100คนเนี่ยท่านจะรู้สึกยังไง มองประชาชนเป็นทหารของท่านก็แล้วกัน เราตายกันขนาดนี้ท่านจะไม่หาวิธีรบใหม่เหรอครับท่านจะไม่เปลี่ยนนายพลท่านมั่งเลยเหรอครับ หานายพลเก่งๆขึ้นมาผมยกมือไม่รู้จะยกมือแล้วผมยินดีเข้าไปช่วย เราไม่จำเป็นต้องชอบกัน แต่เราจำเป็นต้องรักเมืองไทยเท่ากัน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมนะครับ ขอบคุณจริงๆผมไม่มีอะไรหรอกผมไม่กลัว ผมใช้ชีวิตมาคุ้มมากพอละ นะ ถ้าผมต้อง ชิบหายเรื่องการพูดจริงนะ ดีกว่า อยู่ดีแล้วพูดโกหกดีกว่า ขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ